โชคชะตากรรม และเส้นทางชีวิตที่เลือกได้ ทุกๆ ท่านเคยถามตัวเองไหมว่า แท้จริงแล้วชีวิตของเรานี้ถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด หรือเราสามารถสร้างทางเดินของเราเองได้ บางครั้งเราฟังคำทำนาย ฟังเรื่องโชคชะตา ฟังว่าดวงวันนี้เป็นอย่างไร แล้วก็เผลอเชื่อไปว่าชีวิตเราจะต้องเป็นไปตามนั้น แต่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า เรามีกรรมเป็นของของตน เราเป็นทายาทแห่งกรรม เราเกิดแต่กรรม เราเป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรม เราเป็นที่พึ่งแห่งกรรม ใครทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่ว จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น โชคชะตา ไม่ได้อยู่ที่ฟ้า ไม่ได้อยู่ที่ดวงดาว โชคชะตา อยู่ที่การกระทำของเรานี่แหละ ก่อนอื่น เรามาดูความหมายของโชคชะตา เล่าเรื่องความเชื่อดั้งเดิม คนโบราณมักเชื่อว่า ชีวิตถูกกำหนดโดยดวงดาว ฟ้าลิขิต หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง เวลาเรามีเคราะห์ เราก็มักโทษเป็นเพราะโชคไม่ดี เพราะดวงตก เวลาเรามีความสุข ก็คิดว่าโชคเข้าข้าง ฟ้าลิขิตมาให้ แต่ในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าสอนว่า ไม่มีใครลิขิต ไม่มีฟ้าหรือเทพเจ้ามากำหนด ชีวิตดำเนินไปตามเหตุและปัจจัยที่ประกอบขึ้น คือกรรมของเราเอง ในอังคุตตรนิกาย มีพุทธพจน์ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน นี่คือความจริงที่ลึกซึ้งที่สุด โชคชะตาที่เราพบเจอวันนี้ ก็คือผลของเหตุที่เราสร้างไว้เมื่อวาน เมื่อปีก่อน หรือแม้แต่ชาติปางก่อน ลองมองรอบตัวเรา พี่น้องที่เกิดในครอบครัวเดียวกัน เติบโตด้วยกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน แต่ทำไมชีวิตไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละคนแบกกรรมของตัวเองมาคนละแบบ และก็เลือกเส้นทางเดินไม่เหมือนกัน กรรมเก่า กรรมใหม่ เส้นทางที่เราสร้างได้ คำว่ากรรมในทางพุทธศาสนา หมายถึงการกระทำค่ะ ไม่ใช่เรื่องลึกลับ ไม่ใช่สิ่งที่ควบคุมเราเหมือนเชือกที่มัดเอาไว้ แต่เป็นกฎธรรมชาติ คือเหตุและผล พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กรรมเป็นกำเนิด กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย คำนี้ลึกซึ้งมากค่ะ เพราะหมายความว่า ชีวิตของเราตั้งอยู่บนฐานของกรรมทั้งสิ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า เราถูกขังอยู่ในกรงของกรรม ในทางตรงกันข้าม เรายังมีอิสระที่จะสร้างทางเดินใหม่เสมอ กรรมเก่า เงื่อนไขตั้งต้นของชีวิต กรรมเก่าคือการกระทำที่เราได้ทำไปแล้ว ทั้งในชาตินี้ ก่อนหน้านี้ หรือในอดีตกาลยาวไกล มันกลายเป็นผลที่กำหนดสภาพชีวิตบางอย่าง ที่เราเลือกไม่ได้ บางคนเกิดมาในครอบครัวร่ำรวย มีโอกาสมากมาย บางคนเกิดมาในครอบครัวยากจน ต้องดิ้นรนตั้งแต่เล็ก บางคนสุขภาพแข็งแรง บางคนมีโรคประจำตัวตั้งแต่เกิด บางคนมีความสามารถเฉพาะทางที่โดดเด่น บางคนเรียนรู้อะไรก็ยาก สิ่งเหล่านี้คือผลของกรรมเก่า ไม่ใช่รางวัล ไม่ใช่การลงโทษจากใคร แต่เป็นเพียงผลของการกระทำที่สั่งสมไว้ เปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราปลูกไว้แล้ว ถ้าเคยปลูกเมล็ดข้าว ก็ได้ต้นข้าว ถ้าเคยปลูกเมล็ดมะม่วง ก็ได้ต้นมะม่วง เมื่อมันงอกแล้ว เราก็ต้องยอมรับว่ามันคือต้นไม้ชนิดนั้น กรรมใหม่ สิ่งที่เราสร้างได้ในวันนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกรรมใหม่ กรรมใหม่คือการกระทำในปัจจุบันนี้เองค่ะ คือทุกการคิด ทุกการพูด ทุกการทำในชีวิตประจำวัน นี่คือสิ่งที่เรามีอิสระเลือกได้ นี่คือสิ่งที่จะกำหนดว่า อนาคตของเราจะเป็นอย่างไร ถ้าเปรียบกรรมเก่าเหมือนเมล็ดพันธุ์ กรรมใหม่ก็คือการดูแลมันค่ะ ถ้ารดน้ำ ใส่ปุ๋ย มันก็เติบโตงดงาม ถ้าปล่อยทิ้ง มันก็เหี่ยวเฉา ถ้าปลูกเมล็ดใหม่ที่ดีกว่า เราก็จะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นในวันข้างหน้า สมมุติว่าคนหนึ่งเกิดมาในครอบครัวยากจน นี่คือกรรมเก่า แต่เขาตั้งใจเรียนหนังสือ มุมานะพยายาม ขยันหมั่นเพียร นี่คือกรรมใหม่ เมื่อเวลาผ่านไป ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนจากความยากจน เป็นคนมีความรู้ มีอาชีพมั่นคง ในทางตรงกันข้าม บางคนเกิดมาในครอบครัวร่ำรวย นี่คือกรรมเก่า แต่ใช้ชีวิตประมาท ไม่ขยัน ไม่รักษาความดี นี่คือกรรมใหม่ ไม่นาน ความร่ำรวยที่มีก็อาจหมดสิ้นไป นี่คือข้อพิสูจน์ว่า กรรมใหม่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงชีวิตเสมอ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า อดีตแก้ไขไม่ได้ แต่ปัจจุบันสร้างได้ พระองค์ไม่เคยสอนให้คนไปจมอยู่กับกรรมเก่า ไม่เคยสอนให้คิดว่า เราเป็นเหยื่อของโชคชะตา แต่ทรงชี้ให้เราเห็นว่า แม้กรรมเก่าจะเป็นเงื่อนไข แต่การกระทำในวันนี้คือสิ่งที่กำหนดอนาคต มีเรื่องชาดกตัวอย่างจากพระโพธิสัตว์ ในเรื่องพระเวสสันดรชาดก พระเวสสันดรถูกเนรเทศต้องไปอยู่ป่า เพราะกรรมเก่าและการตัดสินใจที่คนทั้งเมืองไม่พอใจ แต่สิ่งที่พระองค์เลือกจะทำคือการรักษาทานบารมี แม้ถูกขับไล่ พระองค์ก็ยังคงให้ทานอย่างมั่นคง สุดท้าย เหตุการณ์ทั้งหมดนั้น กลายเป็นการสั่งสมบารมีจนเต็มเปี่ยม และกลายเป็นหนึ่งในเหตุสำคัญที่นำพระองค์สู่การตรัสรู้ในชาติสุดท้าย เรื่องนี้สอนเราว่า แม้กรรมเก่าจะพาเราไปเจอทุกข์ แต่กรรมใหม่ที่เราสร้าง จะกำหนดว่าเราจะผ่านทุกข์นั้นอย่างไร การใช้ชีวิตกับกรรมเก่ากรรมใหม่ ดังนั้น เมื่อเราเจอสิ่งไม่ดีในชีวิต อย่ามัวแต่โทษฟ้า โทษดวง โทษโชคชะตา เพราะนั่นคือผลของกรรมเก่า ที่เราเปลี่ยนไม่ได้แล้ว แต่สิ่งที่เราทำได้คือ หันกลับมาสร้างเหตุใหม่ สร้างกรรมใหม่ในวันนี้ เพื่อเปลี่ยนทิศทางของชีวิตในวันหน้า
สุดท้ายเรื่องของกรรมจะมี กรรมเก่าสิ่งที่เราเลือกไม่ได้ เพราะทำไปแล้ว กรรมใหม่สิ่งที่เราเลือกได้ เพราะกำลังสร้างอยู่ เราหนีกรรมเก่าไม่ได้ แต่เรามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะกำหนดกรรมใหม่ และเมื่อเราสร้างกรรมใหม่ที่ดีอย่างต่อเนื่อง อนาคตของเราก็จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน เหตุปัจจัยและการเลือก ชีวิตไม่ใช่โชค แต่คือสิ่งที่เราสร้าง ในภาคก่อนเราได้พิจารณาเรื่องกรรมเก่าและกรรมใหม่ วันนี้เราจะมาขยายความว่า แท้จริงแล้วชีวิตเรามิใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฟ้าลิขิต แต่เกิดจากเหตุและปัจจัยที่มารวมตัวกัน พระพุทธเจ้าตรัสหลักสำคัญที่สุดหลักหนึ่งเรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท ธรรมะที่บอกเราว่าทุกสิ่งทั้งหลายล้วนเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรลอยมาลอยไปเอง เช่นเดียวกัน ชีวิตเราไม่ใช่เรื่องของโชคดีหรือโชคร้าย แต่คือผลของเหตุปัจจัยที่เราสร้างและเลือกในทุกๆวัน เหตุและปัจจัยกำหนดชีวิต ลองมองดูชีวิตคนรอบตัวเรา บางคนเกิดมามีต้นทุนไม่มาก แต่กลับประสบความสำเร็จในที่สุด บางคนมีพร้อมทุกอย่าง แต่กลับล้มเหลวในที่สุด ทำไมเป็นเช่นนั้น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมิได้ขึ้นอยู่กับจุดเริ่มต้นเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่เขาเลือกสร้างระหว่างทาง คนจนที่เลือกความเพียร เลือกการศึกษา เลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง ย่อมสร้างอนาคตใหม่ได้ คนรวยที่เลือกความประมาท เลือกอบายมุข เลือกสิ่งผิดธรรมะ ย่อมทำให้ชีวิตตกต่ำได้เช่นกัน นี่คือกฎของเหตุและปัจจัย สมมุติว่าเด็กชายคนหนึ่งเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ไม่รู้หนังสือ เขาแทบไม่มีโอกาสในสังคม นี่คือเงื่อนไขจากกรรมเก่า แต่ถ้าเด็กชายคนนั้นเลือกที่จะขยันเรียน ใช้เวลาว่างหาหนังสืออ่าน หาครูที่ให้คำแนะนำ เขากำลังสร้างเหตุใหม่ เมื่อเหตุใหม่ค่อยๆเกิดขึ้น ปัจจัยใหม่ก็ตามมา วันหนึ่งเขาอาจได้ทุนการศึกษา ได้งานดี ได้สร้างครอบครัวที่มั่นคง นี่คือการพลิกชะตาชีวิตด้วยการเลือกเหตุปัจจัยใหม่ การเลือกในทุกวันคือการสร้างอนาคต ทุกการตัดสินใจเล็กๆในวันนี้คือตัวกำหนดอนาคต เลือกพูดคำสุภาพหรือหยาบคาย เลือกให้อภัยหรือจองเวร เลือกทำงานสุจริตหรือโกง เลือกสร้างบุญหรือสร้างบาป การเลือกเพียงเล็กน้อยแต่ทำซ้ำทุกวัน จะเป็นเส้นทางที่พาชีวิตเราไปไกลมากในอนาคต เหมือนเรือที่ออกจากฝั่ง ถ้าหางเสื่อเบนไปเพียงเล็กน้อย แต่รักษาทิศทางนั้นไว้เรื่อยๆ เรือจะแล่นไปถึงจุดหมายที่แตกต่างอันอย่างสิ้นเชิง หลักปฏิจจสมุปบาทในชีวิตประจำวัน ปฏิจจสมุปบาทบอกเราว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุ และเมื่อเหตุดับ สิ่งนั้นก็ดับ ถ้ามีไฟก็เพราะมีเชื้อเพลิง มีออกซิเจน ถ้าเชื้อเพลิงหมด ไฟก็ดับ ความโกรธก็เช่นกัน ถ้ามีการยึดมั่น ถือมั่น มีความเห็นผิด ความโกรธก็เกิด แต่ถ้าเราฝึกสติ ปล่อยวางได้ เหตุแห่งความโกรธก็ดับ ความโกรธก็ดับไปด้วย ฉันใดก็ฉันนั้น ความทุกข์ทั้งหลายของชีวิตเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย และสามารถดับได้เมื่อเราเปลี่ยนเหตุและปัจจัยนั้น การรับผิดชอบชีวิตด้วยการเลือก ดังนั้น การที่เราจะมีชีวิตดีหรือร้าย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคฟ้าลิขิต แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกจะสร้างเหตุอย่างไร ถ้าเลือกความดี เหตุแห่งความสุขก็เกิดขึ้น ถ้าเลือกความชั่ว เหตุแห่งความทุกข์ก็เกิดขึ้น ตรงนี้เองที่พระพุทธเจ้าสอนว่า ชีวิตเราอยู่ในมือเราเสมอ เรื่องราวเปรียบเทียบ มีชายสองคนเดินทางเข้าป่า ระหว่างทางเขาพบเมล็ดพันธุ์สองกำมือ ชายคนแรกเลือกจะโยนทิ้งไป ชายคนที่สองเลือกจะนำมาปลูกไว้ข้างทาง ปีต่อมาชายคนแรกเดินผ่านป่าก็เจอเพียงดินโล่งๆ แต่ชายคนที่สองเดินผ่านกลับเจอต้นไม้ใหญ่ที่ออกผลให้กิน นี่คือความแตกต่างของการเลือกเหตุในวันนี้ ซึ่งจะกลายเป็นผลในวันหน้า เหตุและปัจจัยเป็นสิ่งที่เรามีสิทธิ์เลือกได้ แม้กรรมเก่าเป็นเงื่อนไขตั้งต้น แต่อนาคตขึ้นอยู่กับกรรมใหม่ที่เรากำลังสร้าง ดังนั้น อย่าปล่อยให้โชคชะตากำหนดชีวิต แต่จงกำหนดชีวิตด้วยการเลือกเหตุและปัจจัยที่ถูกต้อง เพราะทุกการเลือกในวันนี้กำลังปูเส้นทางสู่วันพรุ่งนี้
ใจคือประตูของทุกสิ่ง เปลี่ยนใจ เปลี่ยนโลก เมื่อเรารู้แล้วว่า เหตุและปัจจัย คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้ คำถามต่อมาก็คือ เหตุและปัจจัยเหล่านั้นจริงๆ อยู่ที่ไหน ถ้าเราสังเกตให้ดี จะพบว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากใจ ความคิดที่ดีหรือร้าย เริ่มต้นจากใจ การตัดสินใจทุกอย่างเริ่มต้นจากใจ บุญและบาปก็เริ่มต้นจากใจเช่นเดียวกัน ดังนั้น ใจจึงเป็นเหมือนประตูของทุกสิ่ง จะเปิดไปสู่ความสุขหรือความทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับใจดวงนี้เอง ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ มโนปุพพังคมาธัมมา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า หมายความว่า ทุกสิ่งที่เราทำในชีวิต มีใจเป็นผู้นำ กายและวาจา เพียงแต่ทำตาม ถ้าใจคิดดี กายและวาจาก็ออกมาดี ถ้าใจคิดร้าย กายและวาจาก็ออกมาร้าย ใจจึงเป็นเหมือนแม่ทัพ ถ้าแม่ทัพฉลาด กองทัพก็ชนะ ถ้าแม่ทัพโง่ กองทัพก็แพ้ ความจริงของใจไม่เที่ยง สิ่งสำคัญอีกอย่างที่เราต้องรู้ ก็คือ ใจของเราไม่เที่ยง เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็เกลียด เดี๋ยวก็อยาก เดี๋ยวก็เบื่อ เพราะไม่รู้ความจริงข้อนี้ เราจึงเผลอเชื่อใจทุกอารมณ์ เมื่อสุขก็หลง เมื่อตกต่ำก็เศร้า แต่ถ้าเราเห็นความจริงว่า ใจแปรเปลี่ยนตลอดเวลา เราจะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์นั้นๆ อีกต่อไป การฝึกสติ ผู้เฝ้าดูใจ สิ่งที่ช่วยให้เราเห็นความจริงของใจก็คือสติ สติคือการรู้ตัว รู้ว่ากำลังคิดอะไร กำลังทำอะไร สติคือผู้เฝ้าดู ไม่ใช่ผู้ถูกดึงไป เมื่อมีสติ ใจที่โกรธก็ถูกเห็นเป็นเพียงอารมณ์หนึ่ง ใจที่ฟุ้งซ่านก็ถูกเห็นว่าเพียงผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ใจที่สุขก็รู้ว่านี่คือสุขที่ไม่ยั่งยืน เมื่อเราฝึกเช่นนี้บ่อยๆ เราจะเข้าใจว่าใจไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนถาวร เพียงแต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เปรียบเหมือนท้องฟ้าและเมฆ ลองจินตนาการ ใจของเราเหมือนท้องฟ้า อารมณ์ต่างๆเหมือนเมฆ บางครั้งมีเมฆดำ บางครั้งมีเมฆขาว บางครั้งไม่มีเมฆเลย แต่ไม่ว่ามีเมฆแบบใด ท้องฟ้าก็ยังเป็นท้องฟ้า ฉันใดก็ฉันนั้น ไม่ว่าใจจะสุข ทุกข์ ฟุ้งซ่าน หรือสงบ แต่ธรรมชาติแท้จริงของใจ ก็ยังเป็นเพียงที่รองรับสิ่งเหล่านี้ เมื่อเรารู้จักมองเช่นนี้ ใจก็ไม่ถูกครอบงำอีกต่อไป ใจที่เปลี่ยน ชีวิตก็เปลี่ยน หลายคนอาจคิดว่าชีวิตต้องเปลี่ยนจากภายนอก ต้องได้เงิน ต้องได้บ้าน ต้องได้คนรักถึงจะสุข แต่พระพุทธเจ้าสอนตรงกันข้าม ชีวิตจะเปลี่ยนได้ต้องเริ่มจากใจ ถ้าใจเรารู้จักพอ แม้มีน้อยก็สุข ถ้าใจเราโลภ แม้มีมากก็ยังทุกข์ ถ้าใจเรามีเมตตา แม้โลกภายนอกวุ่นวาย เราก็ยังสงบ นี่คือพลังของใจ เพราะใจคือผู้สร้างโลกที่เราเห็น เรื่องเล่าเปรียบเทียบ มีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินธุดงค์ ท่านพักอยู่ในป่า ไม่มีอาหารหรูหรา มีเพียงข้าวหยาบๆกับน้ำธรรมดา แต่ใจท่านเต็มไปด้วยความสงบ ความพอใจ สำหรับท่าน โลกทั้งโลกเต็มไปด้วยความสุข ตรงกันข้าม ชายอีกคนหนึ่งอยู่ในเมืองใหญ่ มีบ้านใหญ่โต มีอาหารดี มีทรัพย์สมบัติ แต่ใจเต็มไปด้วยความกังวล ความกลัวว่าจะสูญเสีย เขาไม่มีความสุขเลย นี่คือข้อพิสูจน์ว่า สุขหรือทุกข์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับใจ ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าใจคือประตูของทุกสิ่ง จงหมั่นฝึกสติ รู้จักเฝ้ามองใจ ไม่หลงตามอารมณ์ จงรู้ว่าใจเป็นของไม่เที่ยง เป็นเพียงสิ่งที่เกิดแล้ว ดับไป และจงเลือกใช้ใจที่เมตตา มีปัญญา เมื่อใจเปลี่ยน โลกที่เราอยู่ก็เปลี่ยน เพราะแท้จริงแล้ว โลกที่เราเห็น ก็คือเงาสะท้อนของใจเราเอง
ชีวิตในมือเรา กรรมใหม่ที่เปลี่ยนโชคชะตา เวลาคนเราไปดูดวง ไปหาหมอดู หรือไปเสี่ยงทายไพ่ มักจะได้คำบอกว่า เดือนนี้ดวงจะดี เดือนนี้ระวังการเงิน เดือนนี้มีโชคลาภ บางครั้งฟังแล้วก็ดีใจ บางครั้งฟังแล้วก็เครียด แต่พุทธศาสนาสอนให้เราใช้ปัญญาพิจารณาว่า คำทำนายคือคำทำนาย แต่ชีวิตจริงนั้นอยู่ที่การกระทำในวันนี้ ถ้าเราเอาแต่รอคอยโชค แต่ไม่ลงมือสร้างเหตุ ก็เหมือนคนหว่านเมล็ดพืชแล้วไม่รดน้ำ ไม่ใส่ปุ๋ย ต่อให้ดวงอาทิตย์ส่องแรงแค่ไหน เมล็ดนั้นก็ไม่อาจงอกงาม ในทางตรงกันข้าม บางคนอาจเกิดมาในครอบครัวที่ลำบาก อาจไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่น แต่เพราะเขาไม่ยอมแพ้ เขาเพียรพยายาม ใช้ชีวิตด้วยสติและความขยัน สุดท้ายเขาสร้างเส้นทางใหม่ให้ตนเองได้ นี่แหละคือชีวิตในมือเรา อินทรีย์ห้า พลังที่เปลี่ยนอนาคต พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ว่า มนุษย์สามารถเปลี่ยนทางเดินชีวิตได้ด้วยอินทรีย์ห้า 1. ศรัทธา ความเชื่อมั่นในความดี เชื่อว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หากเราไม่มีศรัทธา เราก็ไม่เริ่มต้น แต่ถ้าเรามีศรัทธา เราจะมีกำลังใจในการเดินต่อ วิริยะ ความเพียร ความตั้งใจ เหมือนคนแบกหินขึ้นภูเขา แม้จะหนัก แต่ถ้ามีวิริยะก็ไม่มีสิ่งใดหยุดได้ สติ การระลึกรู้ สติทำให้เราไม่เผลอไปตามอารมณ์ ไม่ถูกความโกรธ ความโลภ ความหลงนำพา สมาธิ ใจที่มั่นคง ใจที่มั่นเหมือนน้ำใสที่สะท้อนภาพได้ชัด เมื่อใจมั่นเราจะมองเห็นหนทางที่ควรเดิน ปัญญา ความรู้แจ้ง ปัญญาคือไฟฉายกลางคืนที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้าโดยไม่สะดุดหินล้ม อินทรีย์ห้านี้คือกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนชะตาชีวิต ไม่ใช่การรอให้ฟ้าลิขิต แต่คือการลงมือทำด้วยกำลังภายในของเราเอง เรื่องเล่าเชิงแรงบันดาลใจ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เกิดมาในครอบครัวยากจน แม่เสียตั้งแต่เด็ก พ่อเป็นคนติดเหล้า เขาไม่มีใครพึ่งพา ชีวิตเต็มไปด้วยคำพูดดูถูก คนรอบข้างบอกว่าเขาไม่มีทางสำเร็จ แต่สิ่งที่ชายหนุ่มคนนั้นมีคือศรัทธาในความดี และความเพียรที่ไม่ยอมแพ้ เขาทำงานทุกอย่าง ขยันเรียน หมั่นฝึกตน ไม่เคยย่อท้อต่อคำดูถูก เวลาผ่านไปหลายสิบปี จากเด็กที่ใครก็มองว่าไร้ค่า กลับกลายเป็นผู้สร้างครอบครัว สร้างธุรกิจ และกลายเป็นคนที่คนอื่นต้องเคารพ นี่ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะเขาสร้างเหตุใหม่ให้ชีวิตตนเอง การสร้างกรรมใหม่ในชีวิตประจำวัน ชีวิตเปลี่ยนได้เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ในแต่ละวัน เมื่อเราตื่นขึ้นมาแล้วเริ่มต้นวันด้วยการเจริญสติ นี่คือการสร้างเหตุแห่งความสงบ เมื่อเราตั้งใจทำงานสุจริต ไม่เอาเปรียบใคร นี่คือการสร้างเหตุแห่งความเจริญ เมื่อเรามีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น แม้เพียงเล็กน้อย นี่คือการสร้างเหตุแห่งมิตรภาพและความสุขในอนาคต ทุกการกระทำเล็กน้อย คือเส้นด้ายที่ถักทอเป็นผืนผ้าแห่งโชคชะตา และเมื่อเวลาผ่านไป ผ้าผืนนั้นก็จะกลายเป็นภาพชีวิตที่เราต้องสวมใส่เอง การไม่หลงไปกับโชคดีโชคร้าย บางครั้งเราก็ยึดติดเกินไป ถ้าได้ยินว่าโชคดีก็ดีใจจนเผลอประมาท ถ้าได้ยินว่าโชคร้ายก็กลัวจนหมดแรงพยายาม แต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีใจที่มั่นคง เหมือนเรือที่แล่นในทะเล แม้คลื่นลมแรง แต่หากหางเสือมั่นคง เรือก็ไม่ล่ม ใจที่ฝึกดีแล้วก็เช่นกัน ไม่หวั่นไหวต่อโชคชะตา ดังนั้นชีวิตของเราทุกคนไม่ใช่ถูกผูกมัดไว้ด้วยโชคชะตา แต่ถูกสร้างขึ้นใหม่ได้ด้วยกรรมใหม่ที่เราทำในปัจจุบัน ถ้าอยากได้อนาคตที่ดี จงสร้างเหตุแห่งความดี ถ้าอยากให้ชีวิตสงบ จงเริ่มต้นฝึกใจ ถ้าอยากให้โลกยิ้มให้เรา จงเป็นคนที่ยิ้มให้โลกก่อน โชคชะตาอยู่ในมือเราเสมอ สุดท้ายแล้ว โชคชะตาไม่ใช่สิ่งที่ผูกมัดเรา กรรมเก่าเป็นเพียงเงื่อนไข แต่กรรมใหม่คือกุญแจที่เราถืออยู่ในมือ อย่ากลัวโชคร้าย อย่าเผลอหลงเพ้อไปกับโชคดี แต่จงฝึกใจให้มั่นคง ทำเหตุปัจจัยที่ดีในวันนี้ แล้วอนาคตของเราจะค่อยๆ คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นเอง แม้โลกจะผันแปร แม้โชคจะพลิกผัน แต่ใจที่ตั้งมั่นในธรรม จะนำทางชีวิตให้ถึงฝั่งแห่งความสงบ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านพบสุขที่ไม่หวั่นไหวต่อทุกข์ พบความสงบที่อยู่เหนือความสุขความทุกข์ทั้งปวง สาธุ สาธุ สาธุ